คุณเชื่อในพลังแห่งศรัทธาไหมคะ ไม่ว่าคุณจะสายมู หรือแค่สนใจ หรืออยากสัมผัส วัฒนธรรมอันลึกลับ การท่องเที่ยวเชิงศรัทธาและความเชื่อ ไม่เพียงแต่จะเติมเต็ม เยียวยาจิตใจ เพิ่มพลังให้กับชีวิต แต่ยังช่วยอนุรักษ์ชุมชนให้ยั่งยืนได้อีกด้วยค่ะ ตามเราไปเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ทุกคนเที่ยวได้แบบไม่จำกัดความเชื่อด้วยกันค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวเชิงศรัทธาที่วัดป่าดวงแก้วโพธิญาณ บ้านทุ่งสแกง ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ก่อตั้งโดยครูบาดวงแก้ว พระฐานวัฒน์ ธนวัฒโน ตามนิมิตที่ว่ามีถ้ำคล้ายเมืองบาดาล มีพญานาคหลากสี และมีสององค์ได้เลื้อยลงมา พร้อมกับดวงแก้ว คล้ายพระสารีริกธาตุจำนวนมาก ณ สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเดิมเป็นไร่สวนของบิดามารดาของครูบาดวงแก้ว หลังจากเล่านิมิตให้บิดามารดาฟัง ท่านได้ยกที่ดินถวายสร้างวัดในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเริ่มจากการตั้งเป็นที่พักสงฆ์และเริ่มก่อสร้างอาคารเสนาสนะปูชนียวัตถุ และตกแต่งภายในวัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวผสมผสานความเชื่อ ความศรัทธา ศิลปะ และวิถีชุมชนเข้าด้วยกันจนถึงปัจจุบัน วัดแห่งนี้เมื่อเราย่างก้าวเข้ามาในเขตวัด สิ่งแรกที่เราจะเห็นคือความสง่างามของพระวิหารและซุ้มประตูวัดที่ก่อสร้างแบบล้านนาผสมเชียงตุง องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าวัด โดยมีพระยานาคสามเศียรโอบล้อมรอบวัด มีแบ็กกราวด์เป็นภูเขาเขียวขจี หมอกให้เห็นถึงความมั่นคง สง่างาม และความร่มเย็น และเมื่อเดินผ่านซุ้มประตูเข้าไปภายในวัด สิ่งแรกที่เราจะได้พบเห็นคือองค์พระอุปคุต พระยานาคปลก พระนอนไดฮัสโซจำลองมาจากวัดนันโซอิน หุบเขาฟุกุโอกะ เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น และเมื่อเดินตรงไปด้านหลัง ก็จะเห็นความอลังการของค้องคำยักษ์ แลนด์มาร์คของวัด ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบ เมตร นักท่องเที่ยวที่มาถึงวัดแล้วก็จะต้องมาถ่ายรูปและเช็คอินณจุดนี้ อีกหนึ่งจุดซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของวัด นั่นคือถ้ำพญานาคราชบำเพ็ญเพียร ภายในถ้ำจะเย็นสบาย และมีความวิจิตรงดงามของรูปปั้นพญานาคมากถึง หนึ่งร้อยแปด องค์ที่อยู่ภายในถ้ำ ในช่วงกลางวันจะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว ส่วนกลางคืนจะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ รวมถึงพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรม
เป็น องค์พวกปูสององค์ลงมาจากบนดอยเนาะเป็นสีลุ่งอย่างนี้นะแล้วก็เป็นโปรย โปรยอัน อันอย่างก็เม็ดข้างแรกนึกว่าเม็ดฝนวิจิตรว่าเป็นเม็ดอย่างกับสาลีกธาตุเต็มให้เต็มที่ดินนี่เนาะ ก็เลยเริ่มสร้างอธิษฐานสร้าง แรกจุดธูปสร้างกันว่าว่าจุดธูปว่าลูกจุดธูปร้อยแปดว่าลูกอธิษฐานสร้างวัดว่า ตรงนี้หากว่าสำเร็จก็ขอเกิดนิมิตหมายที่ดี ก็ เที่ยงคืนก็นิมิตหมายที่ว่าพญานาคพุ่งลงดอยมาสององค์
และก่อนกลับสายมูต้องไม่พลาด ลงไปที่ถ้ำจำลองซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของพระวิหาร นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่วัดมักจะนิยมไปขอพรเรื่องต่างๆ และสมความปรารถนา ซึ่งครูบาแก้วเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ ได้มาท่องเที่ยว มาขอพร และสมความปรารถนา จึงมีศรัทธาแรงกล้ากลับมาสร้างทั้งพระพิฆเนศและพระนอนไดฮโสถวายให้แก่วัดและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะมาเพื่อความเชื่อหรือความสนใจ การท่องเที่ยวแบบนี้คือการเปิดใจสู่โลกใหม่ แล้วคุณอาจจะพบมากกว่าคำตอบที่คุณอยากได้ นั่นคือการพบตนเองที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิมค่ะ